น่าจะเหี้ยตักเก่งนั่น
โอ้โหเขาฟังช้ากว่าเรา
ป้อมึงใจ
<laughs>
<laughs>
จะมีแตงอะไรก็
อะไรนะ
ป้อมึงใจ
อะไรนะ
ป้อมึงใจ
แม่งอีตาย
<laughs>
คนไทย <laughs> มึงก็มาจากคนไทย
มึง ใจ กูเป็นคนไทย
เป็นคนไทยเป็นผู้ชัดป่ะ
มันเป็น character
ชอบฉากนี้อ่ะ
ที่ภาษาอังกฤษเรียกว่า conductor
ขึ้นมาข้างบน
เฮ้ย
คนละคนคนละคน
มาขึ้นมาไอ้ปอนหันมา
คนเดียวกัน
หันมาพีรพาดวิ่งมา
อ๋อยนักคอมนี่หว่า
เออ
โอ้โห
เขาบอกว่าหมอที่เนี่ย
จักจักเก่ง
<laughs> ไอ้ขำตายว่า
ไอ้เหี้ยเหนื่อยว่ะ
ไอ้เหี้ยมันซ้อมมาดีสัส
อ้าวมันไม่ออกมาข้างบนข้างบนข้างบนพีรพาดตายพีรพาดพีรพาด
อุ้ย อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ไอ้เหี้ยพีรพาดไอ้เด็กเหี้ย
แรงแรงแรง
เฮ้ยซาเลียมันอยู่กับผมพี่ซาเลียมันอยู่กับผม
ตรงไหนวะข้างล่างนี่เหรอ
ตกแล้วตัวไหนวะ
อุ้ยไอ้เหี้ยใครยิงกูเนี่ย
เรียบร้อยฟาร่าไง
ซาเรียอยู่ที่รถ ถ้าอยู่ซาเรียอยู่ที่รถน่ะ
อืม
อ้าวไอ้เหี้ยแล้วก็เป็นเหี้ยอะไรล่ะ
ตอนนี้
ถ้าอยู่กับผมก็คือมึงอยู่ที่รถน่ะ
เขายิงตัวเองเขายิงพุงกูแล้วมันโดนตัวเอง
ยิงกูมึงแล้วโดนตัวเองเลยเหรอ
เออ เอ้า
แล้วมึงเคยเห็นหมาเป็นโรคกะโหลกพุงไหมไอ้สัตว์
<laughs> กกไข่มา
<laughs>
โอ๊ย
เป็นกกไก่ทำไมพูดไม่จัดวะ
ทางของมันจริงๆว่ามุกแบบนั้น
พระตายควายร้องกรีด
<laughs> ศักดิ์สิทธิ์จริงๆกุสามโคก
<laughs> นะโม
นะโม
<laughs> พี่สิวสู้
โอ้เทเซอร์กับหัวแตก
กูขอร้องได้ไหมอย่าบอกเพื่อนกู
ได้เลยเพ่
แล้วก็แม่งมาอ้วกก่อนเลยเหรอ
เนี่ยมันโดนระเบิดถังขี้อ่ะ
เอ้ยไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ไว้เจ็บกันบาได้กับกันเลย
เขาใช้คำว่าระเบิดถังแก๊สดีกว่า
อ๋อ มันโดนระเบิดถังแก๊ส
ได้ไหมสองตัวนี้
ตก
ติดวังวน
ซาเรียซาเรียซาเรีย
โอ
โอ้ย้ เหี้ยนี่ก็ยิงกูจังเลยพ่อเป็นหนังกระติกไอ้สัตว์
ได้ยินว่าฝั่งนู้นเขาเล่นแข็งเก่ง
<laughs>
เอาไม่ตีมึงเยี่ย
สัตว์เมอร์ซี่ฝั่งนู้นแม่งตักตักเก่ง
<laughs> อะไรนะ
เมอร์ซี่มันตักตักเก่ง
แล้ว
ไม่เป็นไรไม่ต้องคุยกับกูก็ได้
ไอ้ฟาร่ามันอยู่ไหนวะ
อยู่กับกู
ไม่ต้องไปหา
คุยโย
อยู่กับกูนี่
เขาเป็นเหี้ยอะไรวะน่ะ
กระโดดพีชีพ
เฮ้ยชอบรีเสิร์ช
โอ้ย
อ้าว
โอ้โห
แม่ง
เยอะกูตายเลย
ไอ้นี่ว่ะ แป๊บนึงกูจะตายกูกันไว้ก่อน
เหี้ยแวนเฮลซิงไอ้สัส
เฮ้ย
มันชื่อเหี้ยอะไรนะ ไอ้แม็กคีอ่ะ
วัตชิวะสุ
คาวบอยคาวบอย
เออ ชื่อมันดูยาวๆ
โอ้โห
วัตชิวะสุแม่งเรียกว่าแบรนด์เฮลซิง
อาราชิวะเสาเลยนะ
ซาอุอาระเบีย
เป็นคนต่างชาติเนี่ย
ใช่ ต่างคนต่างเด้าอ่ะ
ต่างคนต่างพูดมาออก
โหจัดแล้วบอกกูโบราณไอ้เหี้ย
<laughs> มึงลิฟกับออยอ่ะ
เพลงมึงเก่ากว่ากูอีกแล้วต่างคนต่างพูดไม่ออก
จะให้นายคนเดียว
ไอ้เหี้ยโลกทั้งใบเก่ากว่าลิฟต์กับออยอีกนะกูบอกให้
ไม่เก่าหรอกพี่เต๋าอ่ะ
โอ้โห
โอ้โหตั้งแต่พี่เต๋าเล่นเป็นพระเอกจนตอนนี้พี่เต๋าเล่นเป็นตัวร้ายอ่ะ
<laughs> นี่เป็นคุณลุงหัวโล้นเนี่ย
บาร์โค้ดเหมือนกูเลย
<laughs> แถมมีบาร์โค้ดด้วย
อะไรนี่เพียบเลยอะไรนี่เพียบเลยขอคนมาช่วยหน่อย
เฮ้ยมีเหี้ยอะไรเต็มเลยห้องเนี้ย
ไม่รู้แม่ง
ไหนอ่ะ
นี่
เออ
เอาด้วยดิเอาด้วยดิ
ไงระเบิดถังคู่ไอ้สัตว์
อยากมีส่วนร่วมอ่ะ
โอ้ย ตอนแรกประมาณ4ตัว
ありがとうございます for the hearing and then นะ
มันแปะระเบิดมันจะแปะระเบิด
เอาไป อุ้ยเอ้าแม็กคีก็ยิง
มันเอาน้องมามันเอาน้องมามันเอาน้องมา
แม็กคีอันติไม่ได้ยิน
มันถอดซาเลียออกแล้วซาเลียหัวร้อนแล้วไอ้เหี้ย
ขอบคุณ
อีกสัก2 เกมแล้วกันนะสำหรับ
เอ๊ะอย่างนี้ดีวะ
เฮ้ยเหี้ยอะไรปาดถึงตี 5แล้วกูบอกเลยสัตว์
โอ้ โหอย่าปากกันเองนั่นน่ะ ประโดยที่คุณครามเลิฟไม่ได้มองด้วย
ความเลิฟอยู่ความเลิฟอยู่เชื่อกูปะล่ะ
ไม่มีใครเขาชอบดูประกัน
เอา
ใช่
หรอก
ครับผม
ทำไมมึงเพลี่ยงพล้ำอย่างนั้นน่ะ
เฮ้ยกูจะเสียชีวิตอ่ะกูต้องเสียชีวิตแน่นอนเพราะว่า
โอ้โห อัดติเต็มหลังเลยเยี่ยมมวยล่า
มันรอกูอยู่แล้ว
ไอ้เหี้ยรำคาญเทเซอร์ว่ะ
อุ้ย ในบาสเตียนก็ไม่บอก
บอกแล้วว่ามีน้อง
เออบอกแล้วไม่ใช่เหรอ
ไม่ได้ดูเลย
เข้าไป
ตั้งแต่ไอ้ที่บอกงัดฟาร่าออกมาแล้วนะบอล
เออ
เอ้ยถอยออกมาประหยัดไม่คู่ควรที่จะยืนที่พอยต์คนเดียวไม่คู่ควร ไม่คู่ควร
โอ้แปะกระจอก เอาแม่งนี่เอาแม่งนี่ เออ
ใครจะเป็นเศรษฐี
ฉันน่ะสิฉันน่ะสิ
อยากเป็น
ใครอยากหีเลี่ยมทอง
ฉันน่ะสิฉันน่ะสิ
ใครอยากมีเจ้าของ
ฉันน่ะสิฉันน่ะสิ
ใครอยากมองรถทัวร์
ฉันน่ะสิฉันน่ะสิ
ใครอยากกินถั่ว
ฉันน่ะสิฉันน่ะสิ
กูร้องถูกตั้งแต่แรกป่าวะ
ชุบเปล่า
ถูกถูก
แล้วหนึ่งวัน
เฮ้ย
ใครอยากเป็นเศษสวะ
เขาเรียกว่า
ใจข้าม
เศรษฐ
ป้องกัน
ี
กันดีกว่าแก้อยู่เนาะ
จัดจ้ะ
รักวัวให้ผูกรักลูกก็ให้ผูกเหมือนกัน
อืม
รู้จะรู้
10 ปีจากหมามา หมายังรู้กูเจ้าของ
อืม แล้วไงต่อ
ไม่โดนกูนะ
พี่ผมโดนอัดในห้องช่วยผมด้วยผมออกไปไม่ได้
<laughs> หนีไปทางอื่นสิ
ลงรักคนมีลูกสองแอบมองอยู่ทุกวันล่ะ
ไอ้เบิ้มไง
คนพี่หรือคนน้องจ๊ะ
ลูกซอง
กูติดที่อะไรวะ
ติดเหี้ยไง กูเลยสอยซ้ายสัตว์
เออสวยงาม
อ้าวทำเหี้ยข้างบนอ่ะมาเตียน
มันยิงกูอยู่มันโฟกัสกูอยู่เอะดิเออไปรู้เยอะฆ่ามัน
อ้าวไม่ได้
โอ้ยฮึดเลยฮึดทำเลิฟครับ หายเฮียอะไรล่ะ
<laughs> ยังไม่ทันพูดเลยสัตว์มึงดึงแล้วเหรอ
บึ้มไปโถ่เอ้ย ไม่ใส่โล่ให้คุณคราวแล้วหน่อยวะแมนนะบอกแมน
อะไรล่ะ
Why did somebody put the letters on my
ซ้ายหมดซ้าย หมดซ้ายหมดซ้ายหมด นั่นกู
เฮ้ยเฮ้ย
wall?
ว่าแล้วพระไม่เข้าแบบนี้ห้าวหาญขนาดนี้
ต้องมีอันตีแน่นอน
โอ้ยมันลุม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 
นาโนบูทใครวะ
มานาโนบุตกูนาโนบุตกู
เนี่ยนาโนบูทคนปั่นแห่งความตายกูบอกเลย ปุดปีดอยู่บนปุดปีดอยู่บน
โอ้ยแดกแม่งโชว์เลยตัด มันนี่เฮีย
ปาลาจัสติสเป็นฟอร์มบบกูบอกเลย
อันนี้กินได้ปะ
<laughs> ดูแล้วเหรอดูแล้วเหรอ
ยัง
ดูก็เฮียอะไรสัตว์
เออแล้ว
แต่คำเริ่มเจอแล้วด้วย
จริงเหรอถึงแล้วเหรอ
เจอแล้วเหรอวะอันนี้กินได้เปล่า
เออดูไป 12 ตอนแล้วด้วย
เออเจอฮูแมนครูซไง